ขอบพระคุณนะครับ ท่าน เรียกครูไหมดีกว่าเนาะครับผมได้ดีนะครับ อาจารย์ รองเจ้าคณะ อำเภอปลาปากเนาะเจ้าวัดพระมหาชัยที่เอื้อเฟื้อนะครับ นักร้องนำกองยาวมานะครับ ต้นกันก็ที่นำมาก็ถวายนะครับพระองค์ ได้เลยนะครับ ด้านล่าง ต้นกัน ญาติธรรม ที่มา ด้วยอยู่นะครับ โดยพิธีเลยนะครับ ยังเตรียมความพร้อมอยู่นะครับ เรียนเชิญนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ มานั่งนะครับในที่ที่ทางคณะ ดำเนินงานได้จัดเตรียมไว้อยู่นะครับ มืดปุ๊ทางนอกเนาะเสียดายที่มันว่า <laughs> แค่ใกล้โพดบ่ นิมนต์พระคุณเจ้านะครับ ในการพดสงฆ์เนาะเป็นพิธีทาง ศาสนานะครับพิธีสงฆ์นะครับเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่กุ้งดูแลด้านนั้นนะครับผมครับผม โอ้เป็นสิบหนาวเนาะวันนี้เนาะ ฝนตก
1 2 3 4
ครับผม
นะครับคณะสงฆ์ของเรานิมนต์นะครับ ที่มาร่วมรดสงฆ์ นิมนต์ทางนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะได้ร่วม เตรียมตัวด้วยกัน เราก็ญาติโยมก็อยู่ในเต็นท์นี่แหละแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ออกมาร่วม ด้วยกันก็ได้ นิมนต์คณะสงฆ์ทุกรูปที่อยู่ด้านในศาลา เทียนเอามาถวายพระเทียน ถวายพระทุกรูปเลย เทียน
ครับตอนนี้กำลังเข้าสู่พิธีฮดสงฆ์นะพี่น้องนะ ครับพี่น้องทุกคนก็ร่วมฮดสงฆ์ได้นะพี่น้องนะ ครับผม
นิมนต์ครับพระสงฆ์เรารับเทียนครับรับเทียนแล้วก็จุด
ครับเรื่องพิธีฮดส่งแล้วพี่น้องเด้อครับผมหลังจากเพิ่งย่างฮดส่งแล้วก็ได้เฮาเด้อบัดนี้ฮดส่งไปมาได้เอาเพื่อนๆมันยอดเบิ่งให้บ่มา ครับผมเชิญนะครับทุกท่านครับป้าถูกนำตาค่ำเนาะพอนำก็เนาะจะมีเขาเนาะพี่กุ้งเนาะ ก็จัดไว้หลายอยู่เนาะ ครับผมเก้าอี้มีเยอะอยู่นะครับยังไงก็พิจารณาด้วยนะครับคณะกรรมการนะครับดูแลแขกเหรื่อพี่น้องเราที่มาทางใกล้ทางไกลพี่น้องเนาะอ๋อทาง พี่น้องทางมุกดาหารก็ไม่ได้น้อยเลยครับวันนี้ ช่วยกันดูแลช่วยกันดูแลนะครับ ช่วยดูแลนะครับช่วยดูแลครับผมดูแล
ตอนนี้ลมพัด ไม่ค่อย ติด
ช่วงพิธีสำคัญนะครับฮดสูงพี่น้องเลย ไปได้สู่ทุกคนครับผม ทั้งใกล้น้ำมาเสียหลานใจกระบวนร่วมกันมานี่ป้าติโท ไปครับฮดสูงถือเป็นการเฮ็ดบุญครั้งยิ่งใหญ่ครับโชคดีที่มีพิธีแบบนี้นะครับเราได้ทำบุญกันเนาะพี่น้องเนาะครับผม นานๆเห็นนะครับพิธีนี้นะไม่ธรรมดานะครับ
ชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโน ตวังวิชโยโหติชยาตุชยมังคะเล ปราชิตปันลังเกเสเสปตวิโภคะเล เกสะพะพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโห
เร่งด้วยครับเร่งแล้ว
ตุ จะสุ
ตอนนี้
สังพระมจาริสุป
จะขาดช่วงแล้ว เร่งเลยครับต่อเนื่องต่อเนื่อง
ทาขีนากายกรรมัง
นิมนต์นะครับ รถต่อเนื่องได้เลย
วาจากรรมัง
รถต่อเนื่องได้เลยครับ
ป ทาขีนังป
ขยับเข้ามาใกล้ๆเลยครับเพื่อให้น้ำไม่ขาดสายครับ
ทาขีนังมโนกัมมังป
คนไม่ทิ้งช่วง
ณิทิ เตปทาขีนัง
ปะทาขินานิกัตตวา
วานลปันตเถปทากิเนชยันตัวโพธิยาโมเลสกยานันนันติวันตโนเอวังตวังวิชโยโห ชยาสุชยมังคะเรอปราชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโภคาเลอภิเสเกสัมปพุทธานังอาคาปตุปโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทินา
เชิญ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 
ปาทากินานิกาตวา
เอาผ้าเช็ดตัวมาเลย
นรพันตันทิวัตโนเอวังตวัง
สอง
เป็นตาแซบเนาะ
วิชโย
เป็นตาแซบเนาะ
โห หิชยาสุชยมังคาเล
เออ เอาใส่ปากให้พี่เนี่ยมั้ย
อปราชิตาปันลังเกสีเสปทวิโปกเรอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคาปโยป
นครปฐมนะครับ
เนาะ
นะที่ร่วมด้วยนะฮะ
เมียมาบ่
สำหรับนายกทีมงานนะครับ
โอ้ ย
กองสอบตนครปฐม
เบิ่งเด้อ ห่าน
วันนี้นะขอให้บุญได้กุศลทุกท่านนะครับร่างกายแข็งแรงนะฮะถ้าได้ลงทานก็ทุกท่านลงทานนะครับขอให้บุญได้กุศลนะครับถูกหวยนะครับรางวัลที่หนึ่งทุกท่านเลยนะฮะ ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานวันนี้นะฮะสำหรับท่านก็ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ได้หรือเปล่า มาแกะน้ำลงก่อน แกะน้ำลง แกะน้ำลง นี่แกะน้ำลง เอาน้ำลง
ครับตอนนี้ท่านดร.ชนชัยคำจำปานะครับรองนายก
เอาลงเอาลงอีก ได้ปะ มีกุญแจปะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมนะครับ
มีกุญแจไหม กุญแจท่องเลย
ท่านจะมาถึงแล้วเรียนเชิญนะครับขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งนะครับ
กุญแจลุงบดามา
ท่านดร.นะครับที่ท่านให้เกียรตินะครับ
เหนือปะ
มาร่วมงานนะครับ การฉลองปริญญาสามประโยคและมุทิตา
โอ้ยเขาจะรอนะดิ มันจะรอบ่ได้เลยเนาะ
กับพระเจ้าพุทธิยาพัดยศนะครับในวันนี้เรียนเชิญนะครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับอย่างสูงนะครับสำหรับท่านดร.ชาญชัยคำจำปานะครับท่านให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ รอนิดนึงนะท่านสสชูกันกุลวงศา ทราบว่ากำลังเดินทางมาอยู่นะครับขอขอบคุณนะครับมาหาที่นั่งได้เลยนะครับหาที่นั่งได้เลยนะครับโอ้เราจัดเยอะแล้วนะครับพี่น้องมาล้นหลามจริงๆช่วยดูแลด้วยนะครับคณะกรรมการนะครับที่จัดงานนะครับดูเก้าอี้นะครับ
หนึ่งสองสามขออนุญาต ประชาสัมพันธ์อีกสักครู่
พร้อมนะครับ
เดี๋ยวโยมผู้ชายของเรา โยมผู้ชายของเราให้มา อยู่ตรงนี้หน่อยเพราะว่าจะได้ทำทาง เดินขึ้นไปของ พระมหาทั้งสอง โยมผู้ชายของเรามาเตรียม ภาษาบ้านเราว่าเป็นสะพานนะเป็นสะพานนอนเมฆ
ครับ
มาโยมผู้ชายมาให้สิเป็นสะพานให้เพิ่น ให้เจ็บหลังเจ็บแอวมาจะให้เพิ่นเหยียบให้เศร้าเจ็บหลังปวดแอวมาเลย อาจจะเปื้อนได้จะหน่อย อดเอาอดเอา โยมผู้ชายของเรามีผ้าอะไรก็มารองด้วยก็ได้
ไปเหยียบแอวเหยียบแอว
โยมผู้ชายของเรา เอาสาดเอาสาดมาเอาสาดยาวมา
หากินลงทานไหม
สาดอยู่ไหนสาดยาวโยมไปเอา
เหยียบหลัง
เสื่อยาวมา ตอนนี้ขออนุญาตใช้เสียงเด้อ
พี่น้องเอาได้กับพี่น้องเอาไป
หากินลงทานเลย
ช่วยกันเอาสาดปูเทิงก็ได้ตัวพระอาจารย์
มันระบอก
มาสาดมาสาดยาวแล้วก็โยมผู้ชายของเราเชิญเชิญ
เดี๋ยวถ้าลงอยู่แถวนี้แหละ
เจ็บหลังเจ็บแอวปวดแอวปวดหลัง เราก็จะได้หายเศร้าส่วงวะส่วงวะ ว่ามื่อนี้ของเรามาจะไม่เลยเป็นสะพาน เป็นสะพานให้ท่านโอ้ยเป็นบุญวาสนาได้มื่อนี้ฮะ
เนาะที่นอนฮะ
โยมผู้ชายของเราที่เลาะอยู่ตามโรงทานเจริญพรเชิญ มา อิ่มมาแล้วบ้าไปกินอิ่มไปแล้วมันโดนเมฆไปเหยียบเนี่ยจักมาอย่างไรเนาะมันสิออกทางไหนเนี่ยบาด ออกทางเทิงกับทางใต้ บาดเนี่ยเอาจะเผากินหลายจะเผากินหลายมานอนเมฆซะก่อน มานอนเมฆซะก่อนเป็นสะพานให้ ท่านพระมหาทั้งสองเป็นบุญวาสนาได้ คนที่สองมหาได้ทุกบารมี
เนาะ
พี่น้องเลย
เออ
อำเภอปลาปากของเรานี่สอบได้สองรูป
เบิ่งมองมันบ่เปื้อน เบิ่งมันมองบ่เปื้อน
ดูให้ดีทั้งอำเภอได้สองรูป ไม่ธรรมดา ทั้งอำเภอมีสองรูป ฉะนั้นเราอย่างน้อยๆวันนี้เรามาทำความดีกันเสียเถิด ญาติโยมทั้งหลายผู้ชายเรามาทำความดีกันเสียเถิดเป็นสะพานบุญให้กับท่านอาจารย์
มานอนท่าเพิ่นละแม่
ได้เจริญเข้าไปวันนี้มีรองท่านอำเภอปลาปากจะเป็นผู้พามา เดี๋ยวรอเสือรอเสือ
โอ้
เอาเสือยาวมาแล้วเอาปูก่อน เอาเสือก่อน มาโยมผู้ชายของเราหมดหรือยัง อย่าเข้าอย่าเข้ามันมาถึงหลายดิ วัดวัดก่อน เฮ้ยมันส่วนทำเจ้า
ดึงไปอีก
อย่าเข้าอย่าเข้า โชเฟอร์ก็มาได้นะโชเฟอร์รถของพระสงฆ์นะครับ
โค้งๆไปเลย
มาได้ คนล้างคอ ล้างคอก่อนเด้อ ปกติ
นึกว่าเหยียบ
ทำล้างคอสามที สีหอนาภานาทางเจเจ ล้างคอ เดี๋ยวเราจะพูดวันนี้พระมหาทั้งสองกำลัง แต่งองค์ทรงเครื่อง วันนี้มีราศีขนาดเลย เอาครูบาเอาไปเก็บเอาไปซักเอาไปซัก เอาไปซักเก็บไว้เลย ผ้าขาวเลย ผ้าเช็ดตัวด้วยผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวไปด้วย เอา
ครับ
โอ้ยถนนมาได้สุดมาได้สุดเส้น ถนนยังไม่ได้สุดสาย ถนนหมายเลข24ของเรายังไม่ได้สุดสายกรุณาเชิญ โยมผู้ชายทั้งหลายที่มีสุขภาพแข็งแรง ต้องหูจักเลย เขาบอยมันเป็นมหาเนี่ย ตอนนี้ช่างกำลังต้นตาล ไทยที่รักสงบ แต่ถึงรู้ไม่ขราด เอาถนนสุดสายหมายเลข24สุดสายยัง โยมผู้ชายของเราต่อให้สุดเลย มาแล้วไปแล้วรถออกแล้ว เอาไม่ออกพนมมือขึ้น ญาติโยมพนมมืออนุโมทนา เอาจับมันเด้อจับมันเด้อโอ้หลวงพ่อโอ้อาจารย์เลยผมจับจงเสียได้หลวงพ่อเลย อ๋อตอนนี้ คัดท้ายโดยท่านอาจารย์มหาวันลบ โอ้โหมหาใหญ่จริงๆวันนี้ มหาแปลว่าใหญ่ ต้องไปต่อไปต่อ สุดท้ายสุดท้ายเดี๋ยวยังไม่สุดสาย เร็วเร็วยังไม่สุดสายนี่ โอ้ยรอบเดียวก็โอยแล้วบาดนี่ เดี๋ยวเอ้ยเหยียบรอบเดียวโอยเลย โอ้ยท่านอาจารย์มหาวันลบอุตส่าห์อธิษฐานจิตให้ตัวเบาวันนี้ใช้วิชาตัวเบาแต่ทำยังไงได้น้ำหนักเหมือนเดิม เพราะว่าท่านเป็นเจ้าของสวนทุเรียน ก็เลยฉันทุเรียนเยอะไปหน่อยก็เลยน้ำหนักไม่ลง โอ้ย โอ้ สุดท้ายนี่ อยากนัวประแดกแน่ผมบอกอยากนักแน่ ปฏิโทษ ครับนิมนต์คณะสงฆ์ทุกรูปครับ นิมนต์คณะสงฆ์ทุกรูปครับตอนนี้หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดท่านเดินทางมาถึงแล้ว
ยังบ่สุด
ขอคณะสงฆ์ทุกรูปเข้ามาทำการคารวะกับ
ยังบ่สุดยังบ่สุด
เจ้าคณะผู้ปกครองระดับจังหวัด นิมนต์ครับ เดี๋ยวรอให้พร้อมกัน พร้อมแล้วนิมนต์ครับ
พระอาจารย์ไม่มีวิชา พูดโจๆจังนะว้ามหาเอกจะเหยียบแห้งระบาดเลยมหาเอก ระวังกูได้เจอมหาเอกไปเอา
ขณะนี้พระเดชพระคุณนะครับพระราชสิริวัฒน์เจ้าคณะจังหวัดนครพนม ที่เป็นประธานพิธี ก็มาถึงนะครับบริเวณมณฑลพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ทักว่าพระอาจารย์เรียนวิชาเบาๆ
นะครับแล้ว